เอโยทราบสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Demon GR สองร้อย อาร์ นะครับผมนะปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้คือแต่งมาให้รอบคันเลยนะครับสวยๆเลยนะฮะคันนี้นะครับผมเป็นชุดสีเดิมนะฮะจากโรงงานเลยนะเป็นสีดำเท่ๆแบบนี้เลยเครื่องเดิมนะครับเป็นตัวสองวาล์วนะฮะเจ้าคันนี้นะโครงแดงสวยๆเลยคันนี้นะเป็นท่อแต่งปลายดาบนะฮะ Akrapovic ทรงปลายดาบสวยๆเลยมีเกียร์โยงมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคันนี้แต่งรอบคันลูกค้าสวยๆอย่าให้พลาดเลยนะแล้วราคา สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานครับผมไฟหน้า Full แอล อี ดี นะสวยๆเลยนะครับเจ้าคันนี้นะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆกริบๆแบบนี้เลยอ่าร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยครับลูกค้านะโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยมีท้ายสั้นมาให้ด้วยแล้วก็กันดีดหลังนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผมเลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะหมื่นนิดๆเท่านั้นนะฮะเลขไมล์เจ้าคันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเท่านั้นครับผมเรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยดีกว่านะฮะเป็นทรง Akrapovic ทรงปลายดาบนะสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะท่อนุ่มๆเสียงเพราะๆเลยไม่ได้ดังมากนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมเจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราขายไม่แพงเลยนะครับลูกค้าขายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ